เมื่อชายหนุ่มตื่นขึ้นมาจากอาการเมาหนัก เขาประหลาดใจที่เห็นภรรยาจัดโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยของอร่อยเพื่อฉลอง เธอดีใจเพราะสามีที่ไม่เอาไหนในที่สุดก็ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้บ้าง ขณะที่จุนกำลังหลับ เธอได้อัปโหลดการ์ตูนที่เขาวาดเมื่อคืนลงออนไลน์ การ์ตูนดังกล่าวกลับกลายเป็นที่นิยมอย่างมาก แต่เธอไม่รู้ความจริงเลย จุนเคยเป็นสายลับระดับสูง และการ์ตูนนั้นอ้างอิงมาจากภารกิจจริงของเขา ซึ่งเป็นความลับของชาติ ขณะที่ภรรยากำลังเต็มไปด้วยความสุข จุนกลับเริ่มหวาดกลัว เพราะเขารู้ว่าการเปิดเผยความลับเช่นนี้อาจนำภัยร้ายมาสู่ตน เขาจึงรีบไปหาบกของเว็บการ์ตูน และวิงวอนให้ลบผลงานออก โดยอ้างว่าเผลออัปโหลดผิด แต่บกปฏิเสธ พร้อมบอกให้เขาเดินหน้าสร้างผลงานต่อ เพราะเรื่องราวของเขากำลังได้รับความสนใจจากผู้คน จุนไม่มีทางเลือกจึงต้องกลับบ้าน ระหว่างทางฝนเริ่มตก เขานึกได้ว่าลูกสาวออกไปโดยไม่มีร่ม จึงรีบหยิบร่มไปรอที่หน้าโรงเรียนลูก ระหว่างที่รอ เขาเห็นพ่อของเพื่อนร่วมชั้นมารับด้วยรถหรูและเสื้อผ้าแบรนด์เนม จุนที่ยังตกงานและอาศัยเงินภรรยาประทังชีวิต มองตัวเองแล้วรู้สึกอับอาย ครั้งแรกในชีวิต สายลับผู้ยิ่งใหญ่กลับรู้สึกพ่ายแพ้ในบ้านตัวเอง เขาเผลอไปเจอสมุดบันทึกของลูกสาว ซึ่งเขียนไว้ว่าพ่อว่างงาน นั่นคือเหตุผลที่แม่ดื่มหนัก เธอสัญญาว่าจะทำงานหนักชำระหนี้ทั้งหมด และซื้อบ้านหลังใหญ่ให้สักวัน จุนเสียใจอย่างยิ่งถึงกับร้องไห้ ก่อนตัดสินใจว่าจะมอบชีวิตที่ดีกว่าให้ภรรยาและลูกสาว เขาจึงกลับมาเขียนการ์ตูนโดยอิงจากภารกิจจริงอีกครั้ง และทันทีที่เผยแพร่การ์ตูนก็ได้รับความนิยมยิ่งกว่าเดิม นักเรียนต่างชื่นชอบ ลูกสาวภูมิใจ เจ้านายเก่าที่เคยรังแกยังกลายเป็นแฟนคลับ บกที่เคยไม่เชื่อในตัวเขาก็อินสุดๆ เงินเริ่มเข้ามา พร้อมรอยยิ้มในครอบครัว และได้ซื้อเปียโนที่ลูกสาวใฝ่ฝัน แต่ความสำเร็จก็ทำให้องค์กรเก่าของจุนเริ่มระแคะระคายว่าตัวเขายังมีชีวิตอยู่ และอาจเปิดเผยความลับ พวกเขาส่งทีมออกมาตามหา เมื่อจุนรู้ว่าถูกพบตัว เขาหยุดหลบซ่อน ถึงเกษียณแล้ว แต่สายลับไม่กี่คนไม่อาจหยุดเขาได้ จุนสามารถเอาชนะทั้งหมดได้ เขายังคงเป็นสายลับอันดับหนึ่ง เจ้านายเก่าที่เคยรังแกถึงกับกลัวจนขยับแทบไม่ได้ จุนโชว์ฝีมือการต่อสู้ก่อนรีบกลับบ้านเพื่อเก็บของ เขาหยิบพาสปอร์ตแล้วโทรหาภรรยาเพื่อเล่าความจริงเสียที แต่ภรรยากลับคิดว่าเขาเมาอีกและพูดเพ้อเจ้อ เธอไม่อาจเชื่อได้ว่าสามีที่ซุ่มซ่ามของเธอแท้จริงคือสายลับฝีมือระดับพระกาฬ